รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
กระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดชลบุรีนำสินค้าอุปโภคบริโภคลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายในราคาประหยัดแก่พี่น้องประชาชนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานกิจกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีซึ่งมีสินค้าไฮไลท์ที่จำเป็นทั้งไข่ไก่น้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มข้าวหอมมะลิและเชื่อมโยงสินค้าจากจังหวัดสระแก้วเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมการผ่านแดนไทยกัมพูชาอีกด้วย
สินค้ามาทั้งหมดในวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากโรงงานผู้ผลิตจากผู้ประกอบการต่างๆที่มาช่วยเรานะครับซึ่งเราต้องขอขอบคุณต้องขอบคุณทางกรมการค้าภายในที่นำร้านค้ามาทำให้มีพี่น้องประชาชนได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยในสินค้าราคาถูกมาจากชายแดนทางจังหวัดสระแก้วก็มีเพราะเราต้องช่วยในการระบายสินค้าผลผลิตเกษตรซึ่งชายแดนมันก็ต้องปิดเกิดจากการสู้รบกันเนี่ยเราก็ต้องหาที่กระจายสินค้าให้เขา
ทั้งนี้เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือทำให้ประชาชนมีความสุขภายใต้นโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทย